ครับ สวัสดีครับ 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 ได้ยินไหมครับ เด้งไหมครับ ได้ยินไหมครับ เด้งไหมครับ สวัสดีครับ ลองซิมใหม่ เน็ตใหม่ ลองเน็ตใหม่ สะดุดไหมเนาะสะดุดไหมเนาะไม่สะดุดทุกอย่างจากเป็นดังคำเล่า ไลฟ์จบลบทิ้งเลย เริ่มแม่น แม่นมานานแล้ว <coughs> แม่นมานานแล้ว สวัสดีครับ แม่นไหม สวัสดีครับ ดินยุบตัวแล้ว อัปมงคลไหม ดินยุบตัวแล้วพี่คันธนาสวัสดี เดี๋ยววันนี้ส่งให้นะจ๊ะพระนะพร้อมใบโพ เตรียมใบโพมาแล้ว ยิงยัง อ่า มันยิงมาแล้ว แต่เรายังไม่ยิงนะครับ มันบอกปืนลั่นมันยิงขู่นะครับ อยากให้ยิงพรุ่งนี้ พี่ฮานานาถพรุ่งนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะฮะ เป็นวันทหารราบนะเป็นวันของทหารราบนะ วันนี้เป็นวันพุธใช่ไหม อยากให้ยิงวันพฤหัสนะฮะ แต่ยิงแน่ วันสองวันนี้ยิงแน่ ทุกอย่างจะเป็นดังคำเรานะครับ คราวนี้ <coughs> ใครจำได้บ้างนะฮะว่านะเรื่องช้าง เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนก็ได้นะครับ สวัสดีฮะพี่พิธิพัฒน์นะผมคุยคุยแล้วเรื่องช้างเผือกนะฮะจำได้ใช่ไหมพี่คันธนาตามมานานน่าจะจำได้แบมแบมสวัสดีฮะเดี๋ยวมียุบเพิ่มอีกครับแบมแบมระวังด้วยนะจ๊ะนะฮะคุณแบมแผ่นดินยุบตัวครับ หน้าโรงพยาบาลวชิระอะไรสามเสนนั่นนะโอ้สามสิบคูณสามสิบเมตร ใหญ่มากนะครับ น้ำก็ท่วมแผ่นดินก็ยุบนะครับ เศรษฐกิจก็เป็นปัญหานะน้ำท่วมแผ่นดินยุบตึกถล่มนะฮะสงครามกับเขมรบอกแล้วว่าให้หาช้างเผือกมาถวาย พูดกี่ครั้งพูดเหมือนเดิมใช่ไหมพี่คันธนาถถ้าจำได้กดตองหนึ่งผมบอกว่าหลังห้าธันวาปีเนี้ยห้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้ายังไม่เจอช้างเผือกจะมีคนตายนะครับ และก็จะไม่ได้ถวายแล้วนะครับนี่พูดเหมือนเดิม เริ่มจริงแล้วเนี่ย <coughs> เกิดอาเพศนะครับ ไม่ได้ถวายแล้วอ่าพูดแบบเนี้ยนะฮะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เลยแหละผู้มากบารมี หลังห้าธันวาหกแปดพูดมาสองปีแล้วนะครับ <coughs> ช้างเผือกเนาะคุณแบมไม่รู้จักช้างเผือกใช่ไหม ช้างเผือกมันสำคัญประเทศเราเนี่ยนะครับ ถ้าไม่สำคัญเขาไม่เอาช้างไปไว้ในธงชาติหรอก นะเพราะฉะนั้น ต้องให้ความสำคัญกับช้างเผือก นะเห็นไหมไอ้ลูกช้างน้อยนะโดนทิ้งแล้วนะนะ ธรรมชาติมันบอกเราครับเทวดามันบอกเราพี่โอภาสหวัดดีฮะ ธรรมชาติมันบอกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมตึกถล่มดินยุบตัวนะครับนักการเมืองช่อราชบางหลวงนะครับพระผู้หลักผู้ใหญ่ระดับเจ้าคุณระดับอะไรโกงเงินเป็นพันๆล้าน นะฮะอลงทิศอลงกฎทิศแย้มสีกากอบอะไรพวกเนี้ย บ้านเมืองมันวุ่นวายเพราะเราไม่มีช้างเผือก นะจริงๆเรามีนะแต่ฮะแต่ว่าเขาไม่เอาไปถวายเฉยๆ นะไอ้พวกช่อราชบางหลวงอะนะฮะเพราะว่ามันรู้ ว่าถ้าเอาช้างเผือกไปถวายเนี่ยนะมันจะโกงกินบ้านเมืองได้ยาก ใครเข้าใจกฎตองหนึ่ง มันก็เลยไม่เอาไปถวายไง นะ ถูกไหมเออมีมาตั้งแต่สมัยพระเวสสันดรแล้วนะครับ ชาติที่สิบอะ ทศชาติอะใช่ไหม มันไม่เอาไปถวายนะครับนี่แหละคือเหตุผล จำได้ใช่ไหมพี่คันธนาถ นะครับ เพราะไอ้พวกนี้มันไม่หวังดีกับประเทศ นะครับถ้ามันถ้าถ้ามันเอาช้างเผือกไปถวายปุ๊บเนี่ย นะมันก็จะโกงจะกินไม่ได้ไง นะฮะ ใช่ไหม นะครับย้ำนะครับหลังวันที่ห้าพี่คันธนาถ น้องพิธิพัฒน์นะครับ หลังวันที่ห้าธันวาซึ่งเหลือไม่กี่เดือนแล้วถ้าไม่ได้ถวายก็จะไม่ได้ถวายแล้วนะครับ ไม่ต้องรอ นะ ผมพูดอะไรมากไม่ได้พูดแค่ว่า คุณเห็นรูปหน้าปกผมใช่ไหม ผมพูดแค่นี้เข้าใจยัง ใครเข้าใจกดตองสองรูปหน้าปกคุณดูมันมีรถอยู่แล้วก็มีรูปอยู่นะแล้วก็มีรูปที่โรงพยาบาลคุณก็ดู ผมพูดได้เท่านี้ นะพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้มันเป็นความลับสวรรค์ งงงงงง นะครับ พี่กันตนาเข้าใจไหมเข้าใจกดตองสอง พี่โอภาสเข้าใจเหรอเห็นรูปที่หน้าโรงพยาบาลใช่ไหมอ่าแล้วเห็นแผ่นดินยุบใช่ไหมอ่า แล้วถ้าหลังห้าธันวาไม่ได้ถวายก็ไม่ได้ถวายแล้วไม่ใครก็ใคร ไม่ช้างก็คนนะครับ เท่านั้นแหละลงแล้วไม่ช้างก็คนทุกอย่างจะเป็นดังคำเรา